สวัสดีครับ ผมป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ อ่าแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ ไปได้ยินได้ฟังมาเนาะแต่ผมจะแทนตัวเองเป็นบุคคลที่หนึ่งก็ไม่อยากให้ทุกคนงงกันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผมเนาะแต่ไปฟังเขามาอีกทีนึง เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนผมยังเด็กเนี่ย อ่าอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านนึง เป็นหมู่บ้านที่ มีโรงงานอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีโรงงานร้างบ้าง อ่าด้วยพิษเศรษฐกิจที่ เจ้าของโรงงานเนี่ยเขาทำต่อไม่ไหวก็จะมีบางโรงงานที่ยังเปิดอยู่แล้วก็ บางโรงงานที่ปิดไปแล้วแล้วในหมู่บ้านผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ ตึกแถวต่อๆกันเป็นเป็นบล็อก แล้วก็จะมีซอกมีซอยระหว่างบล็อก และในซอยนั้นก็จะมีบ้านตึกแถวอีก แล้วก็จะมีพวกที่ดินเปล่าหรือว่าที่ดินใหญ่ๆสักประมาณไร่ถึงสองไร่ที่เขา ปลูกขึ้นมาเป็นโรงงานเนาะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เป็นหมู่บ้านที่ บ้านแต่ละหลังติดกันเนี่ยอ่าเราก็จะรู้จักกับคนข้างๆบ้านได้ง่าย ก็คือ ตามสไตล์ครับเพื่อนบ้านอัธยาศัยดีแล้วก็ลูกของแต่ละบ้านก็จะสนิทกันอ่าเวลาว่างๆเสาร์อาทิตย์ก็จะออกมาเล่นกันวิ่งเล่นปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าแก๊งผมเนี่ยจะมีอยู่สี่คนคือมีผมคนนึงชื่อเออีกคนนึงชื่อนิวแล้วก็คนสุดท้ายชื่อกายอ่าพวกเราสี่คนเนี่ยชอบไป เตะฟุตบอลพลาสติกเนาะลูกละห้าบาท แถวท้ายหมู่บ้าน มันจะมีโรงงานโรงงานหนึ่งที่หน้าโรงงานอ่ะเขาเคยตีเส้นเป็นโกลูหนูนึกออกไหมครับ คือเป็นสนามฟุตซอลเล็กๆแล้วก็มีโกลูหนูอ่ะที่สูงประมาณเข่าของผู้ใหญ่อ่ะเออนั่นแหละผมเอนิวแล้วก็กายเนี่ยชอบไปเตะฟุตบอลกันตรงนั้นเป็นประจำนะครับอ่าคือเตะกันเกือบทุกวันเลยแหละคือเลิกเรียนเลิกเรียนเสร็จก็มาเตะกันแล้วทีนี้เนี่ยก็พวกเราก็อยู่ประมาณปห้าปหกเนาะ ก็กำลังวัยซนเลยแหละ ชอบปีนป่ายชอบนู่นชอบนี่ก็ วันนั้นอะอ่าคือเตะบอลกันเบื่อแล้วอะไม่รู้สึกว่าอยากจะแบบอ่ะเตะบอลละ ก็เลยชวนกันว่าเฮ้ยลองปีนเข้าไปในโรงงานดูไหมว่าข้างในมันมีอะไรคืออยากรู้อยากเห็นอะอยาก อยากเสือกไปทั่ว ก็คือตัวตัวโรงงานเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นโรงงานที่ล้อมรั้วที่ดินประมาณ ไร่นิดหน่อยเกือบเกือบสองไร่ เป็นโรงงานขนาดเล็กนะครับแล้วข้างๆโรงงานเนี่ยก็จะเป็นคลองแล้วก็มีทางเดินเลียบคลอง แล้วบนรั้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบเศษแก้วอะวางวางที่เอาไว้เรียงกันขโมยขโจรเนี่ยไว้ตรงรั้วพวกเราเนี่ยผมเอนิวกายเนี่ยก็เลยเดินสำรวจรอบๆโรงงานดูว่า เอ้ยมีมีทางไหนได้บ้างที่แบบ เด็กประมาณพวกเราจะจะแอบปีนเข้าไปได้บ้าง ก็เลยเดินเดินเดินไปครับแล้วก็ไปเจออยู่ที่ที่หนึ่งอยู่อยู่อยู่ฝั่งริมคลอง คือหน้าโรงงานเนี่ยหน้าโรงงานเนี่ยหันออก อ่าประตูโรงงานติดกับถนน ถนนเป็นซอยตัน ครับติดกับคลองถ้าเราหันหน้าเข้าโรงงานเนี่ยฝั่งซ้ายของโรงงานจะติดกับคลอง แล้วซึ่งฝั่งนี้เนี่ยแหละที่ มีกำแพงอยู่ ช่วงหนึ่งที่มันแหว่งไปเหมือนโดนทุบโดนอะไรเงี้ยครับ ก็คือ พอที่พวกผมเนี่ยจะเอื้อมมือไปเกาะขอบที่มัน แหว่งออกมาเนี่ยแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นไปได้อ่าทีเนี้ยพวกผมสี่คนก็เลยปีนปีนเข้าไปใน รั้วโรงงาน แล้วก็เดินสำรวจตามประสาเด็กครับถือไม้กันคนละแท่งตีนู่นตีนี่ตีนั่นไปเรื่อยๆเด็กซนน่ะเรียกว่าเด็กเปรตก็ได้ครับคือไม่ไม่ผิดเลย ไปลื้อนู่นลื้อนี่ปีนเครื่องจักรเก่าๆแบบด้วยความที่ไม่รู้สีรู้สาอะไรนะครับแต่มาอันตรายมากนะคือ คือไอ้เครื่องจักรพวกเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันยังเสียบปลั๊กอยู่หรือเปล่าหรือว่า ตัวโรงงานยังมีไฟจ่ายเข้ามาหรือเปล่าถ้าไปโดนปุ่มไหนแล้วเครื่องจักรมันทำงานขึ้นมาเนี่ยก็อันตรายเหมือนกัน ก็ไม่อยากให้ใครทำตามเนาะ ไม่ไม่อยากให้ใครทำตามตั้งแต่ปีนเข้าไปบุกรุกโรงงานเขาแล้วแหละ เออก็เดินสำรวจกันไปเรื่อยๆครับจนไปถึงตัวที่คิดว่ามันคงเป็นออฟฟิศอะ มันมีสองชั้นก็เราเดินดูชั้นแรกก็เดินเคลียร์ผ่านโต๊ะนู่นนี่นั่นแล้วก็มีพวกเศษกระดาษเอกสารเก่าๆอยู่เนาะก็ชั้นแรกไม่มีอะไรก็เลยแบบอ่ะชวนกันขึ้นไปชั้นที่สองพอขึ้นไปชั้นที่สองเนี่ยก็อารมณ์เหมือนชั้นแรกครับมีโต๊ะ มีเก้าอี้เก้าอี้เลื่อนเก้าอี้ลุกเก้าอี้ที่มันติดล้ออยู่ข้างล่างก็เดินฝ่าฝ่าไปแล้วจนไปเจอห้องนึง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นห้องของอ่าเจ้าของโรงงานเขาก็เลยอ่ะ ลองเข้าไปดูพวกเราไม่เคยเห็นแบบอะไรหรูหราขนาดนั้นอะ ก็อาจจะแบบอ่ะโต๊ะไม้สงไม้สากเก้าอี้แบบท่านประธานใหญ่ๆเป็นเด็กเนาะก็ อยากอยากรู้อยากอยากรู้ไปทั่วก็เลยเปิดประตูเข้าไปพอเปิดประตูเข้าไปปั๊บเนี่ย สิ่งแรกเลยที่พวกเรารู้สึกคือมีกลิ่น กลิ่นอับๆกลิ่นอับๆตีหน้าพวกเราตั้งแต่เปิดประตูฟึบเข้าไปคือห้องเนี่ยอธิบายก่อนว่า กำแพงฝั่ง ด้านสุดเนี่ยเป็นเป็นกระจกเลื่อน ทั้งทั้งแผงนะครับอ่าแล้วก็มีผ้าม่านปิดไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงกลางห้องเนี่ยจะมีโต๊ะใหญ่ๆเลยเหมือน เหมือนท่านประธานบริษัทอะไรเงี้ยแล้วหลังโต๊ะเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่ๆมีพนักโอ้โหโอโถหรูหรามากข้างบนก็มีแอร์มี พัดลมก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเนาะทั้งพัดลมทั้งแอร์พวกเราก็เลยแบบอ่ะ ไม่เคยเห็นเว้ยสิ่งของพวกเนี้ยก็เลยเดินลื้อเดิน ดูไปทั่วลื้อนู่นลื้อนี่ลื้อนั่นไปทั่วไอ้เจ้านิวเนี่ย ก็เดินไปมุมห้องฝั่งซ้าย เราไปเจอกับก้อนหินน่ะมันไม่เหมือนก้อนหินซะทีเดียวคือมันเป็นก้อนหินสีขาวๆเห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเรียกมาดูเรียกเรียกเรียกผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยมาดูพวกเราก็วิ่งวิ่งเข้าไปดูกันว่า อะไรหรือเปล่าเนี่ยงาช้างหรือเปล่าเนี่ยแบบเคยเห็นแต่ในทีวีไม่เคยของจริงมาเลย หรือว่าเอ๊ะหรือจะเป็นก้อนหินแบบมีค่านู่นนี่นั่นเนาะ ด้วยด้วยตัวโรงงานเนี่ยก็ดูแบบโอโถอ่ะ นึกก็ก็เลยคิดแค่ว่าแบบคงเป็นของมีค่า แต่ก็เอ๊ะเอ๊ะกันละถึงพวกเราจะซนเนี่ยพวกเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ขโมยขโจรเนาะ พวกเราเลยตัดสินใจว่าปล่อยมันไว้อย่างนั้นดีกว่าแล้วก็อ่าเดินเดินดูกันสักพักก็เริ่ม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 ที่จะสลัวสลัวแล้วมันเป็นเวลาตอนเย็นๆประมาณ ห้าโมงพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วก็เลยแบบตัดสินใจว่าออกกันเถอะมันเริ่มน่ากลัวแล้วไม่ไหวละ ก็เลยเดินออกมาแล้วก็ปีนออกทางเดิมแล้วก็ปั่นจักรยานของพวกเราอะ ออกไปแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็ผ่านไปวันสองวันก็แล้วสามวันก็แล้วแต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่พวกเราแบบสังเกตได้เลยว่า มันไม่เหมือนเดิมก็คือไอ้นิว ไอ้นิวเนี่ยเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเริ่มแบบไม่เฮฮาเหมือนเมื่อก่อนชวน ชวนเล่นอะไรก็จะนิ่งๆอ่าพวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะผมก็คิดว่าเอ้ยมึงโดนหญิงหักอกมาหรือเปล่าเนี่ยว่าแบบเออทำหน้าเศร้าทำหน้าเครียดไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวก็ หาหญิงคนอื่นได้คือเนี่ยครับปสี่ปห้าก็ก็เริ่มคิดอย่างนี้แล้วเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยผ่านไป อาทิตย์นึงก็แล้วสองอาทิตย์นึงก็แล้วเราก็ยังทำรูทีนกันอยู่เหมือนเดิมแต่ ไอ้เจ้านิวเนี่ยก็เริ่มแบบ ไม่อยากไปกับเราละเริ่มเริ่มนิ่งเริ่ม เริ่มไม่อยากสุงสิงละชวนไปปั่นจักรยานไปเที่ยวแบบออกนอกหมู่บ้านก็เริ่มไม่อยากไปละ แต่มีแค่สิ่งเดียวเลยที่มันจะโอเคที่แบบตอบรับทันทีเลยก็คือ ไปเตะบอลที่ที่เดิมที่หน้าโรงงานที่โกหนูเราก็อ่ะด้วยความที่เป็นเพื่อนกันนะเนาะแบบ ไม่ไม่อยากให้เพื่อนมันเศร้าอ่ะมันเป็นแบบนี้มาหลายอาทิตย์แล้วก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะสักหน่อยแล้วกันไปไปเตะบอลไปเตะบอลอีกสักหน่อยแล้วกันก็ไปเตะบอลกันเตะปกปักปกปักก็เริ่มเริ่มเย็นแล้วก็ทุกคนก็ตัดสินใจกันว่า เราควรจะกลับกันได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่ด่าไอ้เอ้ไอ้กายก็โอเคเตรียมขึ้นจักรยานแล้วแต่มีไอ้นิวคนเดียวเนี่ยไม่ยอมขึ้น ผมก็หันไปถามว่าเอ้ยไม่กลับบ้านเหรอวะไม่กลัวพ่อมึงด่าไงวะ มันก็บอกไม่อ่ะอยากอยู่ต่อแต่อีกสามคนน่ะผมกับอีกสองคนเนี่ยกลัวพ่อแม่กันแบบขี้ขึ้นสมองอ่ะ ก็เลยต้องแบบ เอาวะทิ้งแม่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปบอกพ่อมันให้ไปลากตัวมันกลับมาก็ได้ผมสามคนเนี่ยผมเอกับกายเนี่ย ขึ้นจักรยานปั่นกลับบ้าน แล้วระหว่างทางก็แวะบ้านนิวจากโรงงานเนี่ยจะถึงบ้านนิวก่อนเพื่อน ถัดมาอีกสองหลังจะเป็นบ้านไอเอแล้วเข้าซอยไปเนี่ยจะเป็นบ้านไอ้กาย แล้วบ้านหลังสุดท้ายคือบ้านผม งงไหม คือโรงงานเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้าน อยู่ในซอยตันท้ายหมู่บ้าน ปั่นจักรยานออกมา ปุ๊บอ่าบ้านไอ้นิวก่อน ถัดไปสองหลังเป็นบ้านเอ เลี้ยวเข้าซอยไปขวามือบ้านแรกบ้านกาย บ้านหลังสุดท้ายคือบ้านผม อ่ะเข้าใจตรงกันเนาะผมกับเอแล้วก็กายเนี่ยก็เลยแวะบ้านนิวก่อน แล้วก็ ไป อารมณ์แบบฟ้องพ่อว่าไอ้นิวไม่ยอมกลับมามันอยู่ที่โรงงานท้ายซอยน่ะ พ่อไปดูมันหน่อยแล้วกันไปไปพามันกลับมาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก กะหลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรพวกผมก็แยกย้ายเข้าบ้านส่งไอ้เอเข้าบ้านไอ้กายเข้าบ้านแล้วผมก็เข้าบ้านไป แล้วพอวันต่อมาเนี่ย พวกผมก็ตื่นตื่นกันไปจะไปโรงเรียนละแล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะ ติดรถของ พ่อเจ้าเอไปโรงเรียนด้วยกัน คือ ไม่อยากแบบอ่ะแชร์แชร์ คือแชร์ค่าน้ำมันกันแหละระหว่างสี่หลังเนี่ยก็คือเรียนเรียนที่เดียวกันอยู่แล้วทำไมจะต้องแบบขับรถไปหลายคันก็เลยแบบอ่ะตกลงปรงใจกันมาตั้งนานแล้วว่าคันเดียวแล้วกันงั้นทีเนี้ยผมสามคนเนี่ยผมเอกับกายเนี่ยรออยู่ที่รถแล้วแต่ไอเจ้านิวเนี่ยยังไม่มาสักที พ่อเจ้าเอก็เลยเดินไปที่บ้านของเจ้านิวไปถามว่า ไอ้นิวเป็นอะไรทำไมไม่ไม่ไปโรงเรียนเหรอปั๊บแล้วก็พ่อเจ้าเอก็เดินกลับมาก็บอกว่าอ่ะนิวมันป่วยอ่ะมันมันมันจะลาเรียนวันนี้ ฝากไปบอกคุณครูด้วยแล้วกัน ก็โอเคได้ก็ไปเรียนปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่นกลับมาเสร็จเห็นพ่อเจ้านิวเนี่ยกำลังหน้าตาตื่นเลยยืนอยู่ยืนยืนรออยู่บ้านเจ้าเอแล้วพอเห็นรถรถพ่อเอเนี่ยขับกลับเข้ามาโดยที่ที่ไปรับพวกผมกลับมาแล้วนะเขาก็รีบวิ่งมาหาเลยแล้วก็ถามว่าเมื่อวานพวกมึงไปทำอะไรกันพวกผมก็ บอกว่าไม่มีอะไรนะครับพ่อก็คือไปเตะบอลกันปกติแล้วก็ตอนขากลับเนี่ย ไอ้นิวมันไม่กลับผมเลยมาบอกพ่อแค่นั้นเองพ่อเจ้านิวก็บอกว่า เนี่ยแม่งเป็นอะไรไม่รู้นอนไข้นอนไข้จับอยู่บนเตียงเนี่ยไม่ยอมลุกไปไหนเลยจะแบกมันไปโรงพยาบาลก็แบกมันไม่ขึ้นก็อ่ะ บ้าน่า ไอ้นิวมันตัวกระเปียกเดียวอะเด็กปสี่ปห้าทำไมจะแบกไม่ขึ้นพ่อเจ้าเอก็ถามไปอย่างนี้นะครับพ่อเจ้านิวก็บอกว่างั้นคุณลองไปยกลูกดูไหมล่ะดูดิว่าจะยกยกมันขึ้นหรือเปล่านะพ่อเจ้าเอก็เดินไปที่บ้านเจ้านิว ขึ้นไปที่ห้อง เห็นเจ้านิวแบบนอนแบบ โอ้ตัวเปียกเลย ที่นอนเปียกเลย อารมณ์เหมือนคนฉี่แตกอะแต่มันไม่ได้เปียกแค่ช่วงล่างไงแม่งเปียกแบบรอบๆตัวมันเลยพ่อเจ้าเอก็อ่ะ เห็นท่าไม่ดีแล้วมันต้องรีบแล้วต้องรีบแบบพาไปโรงพยาบาลนะเพราะไม่รู้ว่าแบบ มันจะตายหรือเปล่า ก็เลยรีบไปอุ้ม แต่จังหวะที่พ่อเจ้าเอเนี่ยไปช้อนตัวเนี่ยกำลังจะยกเนี่ยเหมือนมีใครถีบแกอะคือคนปกติอะถ้าจะช้อนใช่ไหมแล้วอุ้มขึ้นมาก็คือแบบถ้าย่อช้อนยกถูกไหมแล้วถ้าถ้าคนมันจะล้มอ่ะ มันต้องแบบล้มไปข้างหน้าหรือไม่ก็ล้มไปข้างหลังถูกป่ะแต่ไม่เลย พ่อเจ้านิวอ่ะอยู่ดีๆก็ฟึบแบบ เอวไปก่อนอ่ะ เอวแบบจากอย่างเงี้ย อ่านี่เป็นหัวเอว ขานี่มองอย่างด้านข้างเนาะเจ้านิวนอนนี่ก้มไปอุ้มเจ้านิว แต่ตัวเนี่ยไปอย่างนี้เลย คือเอวเนี่ยฟึบโดนถีบแบบแล้วก็กลิ้งกลิ้งไปเลยแล้วพ่อเจ้าเอก็หน้าหน้าตาเหวอหวาเลยแบบ เฮ้ยเชียนี่มันเกิดอะไรขึ้น พ่อเจ้านิวก็ยืนเหวออยู่ข้างหน้าประตูทำอะไรไม่ถูกสักพักนึงอ่ะ พ่อเจ้านิวก็เลยเดินมาเดินมาแบบ จะลองยกดูอ่ะแล้วก็ชวนให้พ่อเจ้าเอมาช่วยกันแบกหน่อยเหมือนเดิมครับพอช้อนเท่านั้นแหละทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ฟึบแบบโดนแบบถีบออกมาเหมือนโดนถีบเอวออกมาอีกแล้วอะแล้วก็กลิ้ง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 กันพ่อเจ้านิวเนี่ย หน้าตาเริ่มเสียละอาการเริ่มไม่ดีละสีหน้าเริ่มออกละอ่าคนที่มีสติเนี่ยคือคนโดนคนที่โดนถีบครั้งที่สองคือพ่อเจ้าเอพ่อเจ้าเอบอกว่ารอผมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอาอะไรมาพ่อเจ้าเอก็หายไป สักพักนึงก็กลับมาพร้อมกับ พวงพระ พวงพระเครื่อง เรียกว่าสร้อยพระไม่ได้ต้องเรียกว่าพวงเพราะมีเป็นสิบเลย มีเป็นสิบ องค์อ่ะก็ พนมมือยกจดหัวแล้วก็คล้องคอเจ้านิวไปตัวเจ้านิวชักแบบดิ้น อารมณ์เหมือนดูหนังเอ็กโซซิสอ่ะแล้วโดนน้ำมนต์สาดแล้วแบบ เหี้ยกูแบบอ้าอย่างนั้นแล้วอ่ะแล้วก็ สลบไปนิ่งไปพ่อเจ้าเอก็หันไปพยักหน้าใส่หน้าพ่อเจ้านิวว่าโอเคอ่าพ่อเจ้าเอก็ไปอุ้มเจ้านิวทีนี้อุ้มได้สบายสบายเลย แล้วก็รีบพาไปที่โรงพยาบาลพอพาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยไอคนที่ตัวร้อนๆที่นอนแบบเหงื่อแตกอยู่บนเตียงอ่ะ กลายเป็นคนปกติเลยแบบ หายตัวไม่ร้อนอุณหภูมิร่างกายปกติ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ถามว่าพาผมมาที่นี่ทำไมแบบ อ่ะทุกคนก็ทุกคนก็เหวอดีว่าแบบ เอาเหี้ยเมื่อเมื่อไม่กี่นาทีก่อนเนี่ยมึงจะเป็นจะตายเอาอยู่บนเตียงเนี่ย แล้วตอนนี้มึงแบบ เฉยอ่ะ ก็อ่ะเสียเที่ยวโรงพยาบาลเสียเที่ยว ก็เลยพากลับไปที่บ้านกับก่อนที่ไอ้นิวจะกลับบ้านเนี่ยพ่อไอ้นิวก็คว้าแขนพวกเราไว้แล้วถามว่าบอกมา ว่าไปทำอะไรกันมาแล้วพ่อเจ้าเอก็หันมา ดุหันมาดูแบบหน้าตาดุเลยว่า สรุปไปทำอะไรกันมา พวกผมก็เล่าเล่าเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงพ่อเจ้าเอก็เหมือนฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ แล้วก็ถามว่ามึงไม่ได้เอาอะไรกันมาใช่ไหม พวกผมก็ปฏิเสธเสียงแข็งกันเลยครับเพราะว่าไม่มีใครหยิบจริงๆพ่อเจ้าเอก็เลยแบบทำหน้าครุ่นคิดอะแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรต่ออ่ะก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายแล้วแต่ก่อนแยกย้ายเนี่ยพ่อเจ้าเอก็บอกว่า พระเนี่ย สวมไว้ก่อนไว้เรื่องเคลียร์ค่อยเอามาคืนก็ได้ ก็โอเคทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านไปคืนนั้นนะครับ ผมเนี่ย นอนอยู่ที่ห้องเนาะ นอนนอนอยู่ที่ห้องที่แบบติดกับทางหน้าบ้านอยู่บนชั้นสองอ่าผมก็ต้องตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเพราะได้ยินเสียงเรียกเป็นเสียงไอ้นิวผมจำได้เลย ก็เอ้ย ลุกขึ้นมาว่าแบบ เชี่ยมันมีอะไรปะวะมาเรียกกันดึกดื่นดื่น ก็รีบวิ่งลงไปข้างหน้าบ้าน พอเปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บ ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านเลย ก็เลยเดินออกไปดูสักพักหางตาเห็นละ มีคนหนึ่งออกมา หันไปมองก็เป็นไอ้กายก็เลยถามไอ้กายว่า ไอ้นิวมาเรียกมึงเหรอไอ้กายก็บอกว่าเออแล้วมึงออกมาทำไมผมก็เลยบอกว่าไอ้นิวก็เรียกกูเหมือนกัน ก็เลยหน้าเวอร์สักพักตรง มุมตึก มีคนนึงเดินออกมา ไอ้เอก็หันมาถาม ไอ้นิวเรียกพวกมึงเหรอ มันก็เรียกกูเหมือนกันอ้าวทุกคนแบบกลัวขนลุกซู่เลย ก็เลยไม่พูดอะไรก็วิ่งกลับเข้าบ้านกัน ข่มตานอนอยู่บนบนเตียงกัน ผมก็ นอนนอนไปสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงอีกละ อืมอืม เสียงไอ้นิวมาเรียกชื่อผมอีกแล้วมามาเรียกชื่อผมอีกละ ผมก็ ไม่เอาแล้วกูกูไม่ลงไปอีกแล้วกูไม่เชื่อมึงไม่ใช่ ก็นอนต่อข่มตานอนก็มีเสียงอืมอืม ออกมาจากหน้าบ้านผมก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะก็นอนคุมคุมไปสักพักมีเสียง อืมอืม ไม่ได้อยู่หน้าบ้านแต่อยู่ตรงหน้าต่างโห อยู่ตรงหน้าต่าง อืม อืมผมไม่กล้าละคุมโปงนอนจะพูดก็ไม่ได้จะอยากจะร้องก็ร้องไม่ได้อะมันมันมันเหมือนแบบมีอะไรมาจุกคออยู่อะแล้วก็ได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่ง อืมอืมข้างหูแบบ อีเหี้ยแบบ อยู่ตรงเนี้ยอีกแล้วอะ คือ มึงอยู่นอกบ้านกูก็ได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องมาเรียกกูข้างหูก็ได้ก็ นอนแข็งอะทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ นอนแข็งไป สักพักหนึ่งเสียงก็หายไปเว้ย เริ่มโล่งใจละ ร้อนไงเอาผ้าห่มออกก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็นอนไปเรื่อยๆได้ยินเสียงอีก โอ้โหตอนนั้นแหละครับผมแบบ สลบไปเลยภาพตัดเลย มารู้ตัวอีกทีคือตอนเช้าแม่มาปลุก แม่ปลุกครับ ตื่นตื่น มีเรื่องใหญ่แล้ว รีบไปหาบ้านไอ้นิวเร็ว ผมก็วิ่งกับแม่ออกมาหน้าบ้าน ไอ้กายก็ออกมาพร้อมกับพ่อกับแม่มัน วิ่งไปที่บ้านไอ้นิวก็เห็นพ่อไอ้เอ้กับไอ้เอ้ยืนอยู่แล้วก็พ่อเจ้านิว ยืนอยู่หน้าบ้านตัวเอง น้ำตาไหลพรากร้องห่มร้องไห้ สะอึกสะอื้นพอผมเดินไปถึงก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันทำไมมายืนร้องไห้อยู่นี้บอกพ่อเจ้านิวก็ สะอึกสะอื้นต่อไปอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรแต่พ่อเจ้าเอพ่อเจ้าเอก็หันมาบอกว่า ไอ้นิวเสียแล้วทุกคนก็ช็อกว่าแบบ อ้าว เพื่อน เพื่อนกูตาย เพื่อนกูตาย เฉย แบบ งงช็อกทุกอย่าง พ่อเจ้าเอก็ หันมาแบบหน้าดุๆว่าแบบ ไหนบอกว่าไม่ได้เอาอะไรมาไง แล้วไอ้นี่คืออะไร ในมือพ่อเจ้าเอคือไอ้ก้อนสีขาวๆอ่ะ ที่วันนั้นไอ้นิวเรียกให้พวกเราไปดูพวกเราก็บอกพวกเราก็บอก อ้าวพวกผมไม่ได้หยิบมันจริงๆบอกพวกมึงไม่ได้หยิบหรอกแต่ไอ้นิวมันเอามาพวกมึงไม่รู้ไงผมก็ พวกผมก็ไม่รู้ไง คือก็ไม่ได้จับตามองมันตลอดเวลาปะวะพวกเราก็มัวแต่สนใจนู่นนี่นั่นอยู่ แล้วพ่อไอ้เอก็ถามมาอีกว่าพวกมึงรู้ไหมว่านี่คืออะไร บอกก็ก้อนหินไงลุง มันก็ก้อนหินน่ะหรือไม่ก็งาช้างเหมือนที่อยู่เหมือนที่อยู่ในทีวีอ่ะ พ่อไอ้เอก็ส่ายหัวบอกว่าไม่ใช่ ที่พวกมึงเอามาเนี่ย กระดูกคนเท่านั้นแหละครับแบบ ไอ้เหี้ย ทุกคนแบบ ช็อกหมดอะ ก็ ตั้งสติกันอยู่พักหนึ่ง แล้วจับนั่งคุยกัน อ่าตรงโต๊ะหินอ่อนอะที่เขาเล่นหมากรุกอะนั่งจับ จับกลุ่มกันคุยกันพวกผมมันก็เลยสงสัยว่า เฮ้ยทำไมถึงไม่มีกระดูกคนอยู่ในโรงงานอะพ่อเจ้าเอก็เล่าว่า ไอ้เจ้าของโรงงานเนี่ยมันเปิดโรงงานบังหน้า จริงๆแล้วอ่ะมันขายยา แล้วเหมือนกับว่า มันไปผิดใจกับอีกคนนึงอ่ะ แล้วอารมณ์แบบ โดนจับตัดนิ้วแล้วจับแขวนคอไว้ตรงพัดลมอ่ะในห้อง ในห้องทำงานของเขาเอง หลังจากนั้นก็เป็นเดือนอ่ะกว่าจะหากว่ากว่าคนจะรู้ว่าเจ้าของโรงงานมันตายแล้วอ่ะเออมันมีแบบมีคนไปแบบตกปลาริมคลองแล้วเขาได้กลิ่นแบบเน่าๆอ่ะ ก็เลยแบบแอบปีนเข้าไปในโรงงานก็เผื่อแบบ จะเจอของเจอนู่นเจอนี่แต่ก็ไปไปเจอศพแบบแขวนอยู่ตรงบนพัดลมเพดานแล้วแบบส่งกลิ่นแบบ หึงมากก็หลังจากนั้นก็ตำรวจตำรวจตำรวจก็มากันก็คงจะเป็นแบบวิญญาณเจ้าของโรงงานที่แบบ ตามเศษกระดูกที่เหลือของเขามาแล้วก็พรากชีวิตไอ้นิวไป ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อต่อไปของช่องเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ